คือกระทรวงพาณิชย์ เป็นกระทรวงที่จะต้อง นำผลผลิต เพื่อที่จะนำเงินตราเข้ามาในประเทศ กระทรวงนี้ได้รับงบประมาณไป สี่พัน เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดสอง ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มาก คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะว่ากระทรวงพาณิชย์จะทำหน้าที่เป็นแค่เซลแมน บางครั้งเราก็ต้องปรับตัว เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจบ้างเพื่อที่จะนำพา ประเทศของเราไปแข่งกับ คู่ค้า ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือประเทศอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเซลแมนอย่างเดียว บางที ศักยภาพของเอกชน อาจจะสู้ไม่ได้ ตรงนี้จะขัดหลักอะไร นั่นก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้อีกครั้งหนึ่ง อีกกระทรวงหนึ่งนะครับที่ ได้รับงบประมาณเพียงน้อยนิด คือกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะว่าตอนนี้ภาคอุตสาหกรรมก็ล้มหายตายจากไปเยอะ กระทรวงอุตสาหกรรมนี้ได้รับงบประมาณเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของ งบประมาณทั้งหมด มีหนำซ้ำ ปีนี้ยังถูกตัดไปอีก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ฝาก ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ลองดู อีกหน่วยงานหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นหน่วยงานที่จะส่งเสริมให้กับประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ดีที่สุดในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เขากำลังทำหน้าที่ของเขา แต่ประชาชนกำลังแย่ นั่นคือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมที่เราเรียกว่าสสว ปีที่แล้วตั้งงบประมาณไว้ เก้าร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท ปีนี้เหลือ เก้าร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท ถูกตัดลงไป หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับที่ผมใช้โอกาสตรงนี้ บอกกล่าวให้ท่าน ทางคณะรัฐบาล ผมจึง ไม่อาจที่จะ ให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีฉบับนี้ได้ แน่นอนครับ ยังไงก็แล้วแต่เสียงข้างมาก ของซีกรัฐบาลก็คงจะผ่านวาระนี้ ไปได้ ไม่ยาก ในส่วนของพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายค้าน และก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลอีกหลายๆท่าน ที่ได้ตำหนิติติง การจัดทำงบประมาณ บอกได้เลยว่า พวกเรา ติเพื่อก่อไม่ได้ทำลาย เพื่อที่จะให้งบประมาณฉบับนี้เป็นประโยชน์สูงสุด กับแผ่นดินของเราและพี่น้องประชาชนอีกหกสิบกว่าล้านคน ใช่สิ่งอื่นใดเลยครับท่านประธาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ต่างสังกัดประเทศไทย ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ